ไอติมแดรี่ควีน สวัสดีครับวันนี้ผมก็มารีวิวไอติมแดรี่ควีนนะครับครับสั่งที่เดอะมอลล์นะครับ อันนี้ผมเดาได้แล้วว่า อันนี้ นี่รสช็อกโกแลตนะครับ โอครับ อันนี้เป็นน้ำแข็งแห้งที่ เขาแถมมา ห้ามเอามือไปจับ นะครับคือต้องใส่น้ำลงไป ใช่ครับถึงมันจะเกิดฟองครับว่านี่คือหมดรสวานิลานะครับ ผมลองกินแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ วานิลา กับโอริโอนะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับที่ dailyqueen นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับครับฝากกดไลค์กดติดตาม บ๊ายบาย